Audio Jungle.
อ้าว สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับสถานีประชาชน PTW 39 นะคะ วันนี้มาเจอกับครูปุ้ยอีกแล้วนะคะ ซึ่งครูปุ้ยจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปรีวิวคาเฟ่นะคะ ที่ต้องบอกว่าน่าไปมากๆเลยนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าเที่ยวที่คาเฟ่นะคะ สวยมากๆ น่านั่งมากๆนะคะ บรรยากาศข้างในร้านจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ มาค่ะ อยากกินผลไม้ค่ะ ดีต่อสุขภาพนะคะ แตงโม ส้ม แก้วมังกร แอปเปิลนะคะ
คาเฟ่ BASECAMP ยินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าเวลาที่ลูกค้ามาที่นี่นะคะ เมนูเครื่องดื่มที่ลูกค้าต้องสั่งเป็นประจำเมนูอะไรคะ
ก็จะเป็นเมนู BASECAMP Special ค่ะ จะเป็นสูตรของร้านนะคะ แล้วก็จะมีอเมริกาโน่เย็นนะคะส่วนใหญ่
ไม่ทราบว่าสองตัวเนี้ยแตกต่างจากกาแฟธรรมดายังไงคะ
ก็รสชาติมันก็จะเข้มข้นกว่ากันค่ะ แต่ถ้าเป็นอเมริกาโน่นี่ก็ลูกค้าก็จะสั่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ เม็ดกาแฟคั่วกลางค่ะ แล้วก็รสชาติมันก็จะมีความหอมของกาแฟนะคะ
ค่ะ
ใช่
แต่นอกจากเมนูเครื่องดื่มแล้วยังมีอาหารด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วรายการอาหารที่ลูกค้าสั่งบ่อยๆหรือว่าเป็น signature ของทางร้านคืออะไรคะ
เจ้าของร้านนี้ก็จะเป็นโรตี BASECAMP ค่ะ แล้วก็จะมีโรตีแกงเขียวหวานนะคะ ที่ลูกค้ามาแล้วก็สั่งประจำเลย แล้วก็จะเป็นพวกยำวุ้นเส้นโบราณนะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่
รายการอาหารนี้เริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นยำวุ้นเส้นก็จะเป็น140 บาทค่ะ แล้วก็โรตีแกงเขียวหวานก็จะ200แล้วก็โรตี BASECAMP นี่หน้านึงก็180 บาท
ไม่ทราบว่าที่นี่เปิดมานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ ประมาณ4-5 ปีได้
4-5 ปีนะคะ แล้วก็ feedback เป็นไงคะ
ก็ดีเหมือนกันค่ะ เสียงตอบรับจากลูกค้าก็ดีมาก
ก็คาเฟ่นี้อยู่ในอำเภอ
แปลงยาวค่ะใช่
แปลงยาวนะคะ แล้วไม่ทราบว่าจากถนนใหญ่ที่เข้ามาถึงในคาเฟ่นี้ประมาณกี่กิโลคะ
ประมาณ 1 กิโล
1 กิโลนะก็ไม่ไกลมากนะคะ
ได้ ก็ไม่ไกลมาก
แล้วก็เมื่อกี้ที่เข้ามาเนี่ยสังเกตเห็นเลยว่าตรงฝั่งตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
มีเหมือนสถานที่จัดเลี้ยง
ใช่ค่ะ
ก็คือสถานที่นี้นอกจากจะเป็นคาเฟ่แล้วยังรับจัดเลี้ยงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นงานอะไรบ้างคะ
อย่างเช่นเป็นพวกงานแบบ สัมมนานะคะแล้วก็จะเป็นพวกจัดเลี้ยงต่างๆที่ลูกค้าแบบ
อืม
จะจัดแบบไหน
อันนี้คือต้องจัดสั่งจองล่วงหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องสั่งจองล่วงหน้า
อืมก็ถ้าเกิดว่าอยากจะจัดงานเลี้ยงนะคะก็
ค่ะ
สำรองจองได้ที่เบอร์
ที่เบอร์ 0888855 ค่ะแล้วก็ 533 ค่ะติดต่อโดยตรงด้วยคุณแอนนะคะเจ้าของร้าน
ค่ะ คุณแอนนะคะอ๋อแล้วที่นี่เวลาเปิดเวลาปิดประมาณกี่โมงคะ
ถ้าเป็นวันธรรมดานะคะเปิดตั้งแต่4 ทุ่มเอ้ย 10 โมงครึ่งยัน4 ทุ่มค่ะถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ 10 โมงครึ่ง5 ทุ่ม
อืม
ประมาณ
แล้วส่วนใหญ่ที่ลูกค้าแน่นร้านมากๆหรือว่าเยอะมากๆจะเป็นช่วงวันไหนคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นวันหยุดค่ะ
เป็นวันหยุดอืม
ใช่แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็ลูกค้าก็จะเรื่อย
อ๋อก็จะมาเรื่อยๆนะคะส่วนใหญ่แล้วกลุ่มลูกค้าที่มาที่เนี่ยเป็นกลุ่มไหนบ้างคะ
ๆเป็นกลุ่มพวกโรงงานแล้วก็บริษัท
อ๋อโรงงานบริษัทอ๋อก็คือในส่วนของโซนจัดเลี้ยงก็จะเป็นพวกโรงงานบริษัทเหมือนกัน
ใช่ค่ะจะ ใช่ค่ะ
อืมค่ะไม่ทราบว่ามาที่นี่ประจำไหมคะ ไม่ค่ะพี่มาครั้งแรกค่ะ มาครั้งแรกบ้านอยู่แถวนี้ปะคะ เปล่าค่ะ บ้านอยู่ที่ไหน อยู่ฉะเชิงเทราค่ะ อยู่อำเภอเมืองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วมาทางไกลถึงอำเภอแปลงยาวเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ทราบว่ารู้จักได้ไงคะว่ามีคาเฟ่อยู่ที่นี่
พี่แนะนำมาค่ะ
อ๋อมีคนแนะนำมาอีกทีใช่ไหมคะ
ใช่
และบริเวณจุดนี้นี่เองนะคะที่ทางร้านบอกว่าเป็นจุดที่สำหรับจัดเลี้ยงนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าทางโรงงานนะคะหรือบริษัทนะคะก็สามารถมาจัดเลี้ยงได้ที่บริเวณตรงนี้นะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆของทางร้านนะคะ และนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ ลูกค้านะคะมีเด็กๆมาด้วยก็จะมาเล่นบริเวณตรงนี้นะคะซึ่งบอกว่าทางร้านนี่คะดูแลเอาใจใส่ลูกค้าเป็นอย่างดีนะคะ เอาใจใส่ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่เลยนะคะ ร้านทางร้านกับเพจของเราได้เลยนะคะ
ค่ะก็อยากฝากร้านคาเฟ่ BASECAMP นะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากมาเที่ยวหรือว่าอยากมา ตรงนี้ก็มาได้นะคะ ก็ติดตามทางเพจของร้านแล้วก็ทาง Google ก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะยังไงก็ขอฝากคาเฟ่ที่นี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ค่ะ
สามารถกดเข้าไปดูได้ที่เพจของทางร้านได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวก่อนนะคะหิวแล้วค่ะไม่ไหวแล้วค่ะบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับคาเฟ่ที่นะคะน่านั่งไหมคะสำหรับวันนี้นะคะครูปุ้ยก็ต้องขอฝากคุณผู้ชมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจของเราด้วยนะคะ นี่เลยค่ะนี่นะคะเพจของเรานี่เลยนะคะ สถานีของประชาชน PTW 39 นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Audio Jungle.